บรรยากาศยามเย็นที่ ลืมชื่ออีกแล้ว กรมทางหลวงกรม ทางหลวงอะไร โอ้ที่เดิมมาแหละโอเคเนาะ นี่ก็จะมีรูปปั้นวัวกระทิงมีรูปปั้น เจ้าป่า แล้วก็เย็นมากอากาศก็นี่ช่วงท้ายป้าไม่ค่อยได้ไม่เคยมาถ่ายเลยนะ อันนี้คือเป็นบริเวณที่เขาให้คนมาพักผ่อนแบบกางเต็นท์นะไม่ได้ให้รถเข้ามา แล้วก็จะมีเนี่ย ความน่ากลัวเนาะ ความน่ากลัวนะ เนี่ย ป้าไม่เคยมาถ่ายนะบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่เขาไม่ให้เอารถเข้ามาแต่สามารถ คนมาจอดรถด้านบนที่ป้านอนน่ะนะเป็นเป็นด้านของพวกรถบ้านหรืออะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีรถเข็นน่ะแบบ สามารถเข็นของจากรถอ่ะเอามาด้านเนี้ย มากางเต็นท์ได้มานั่งกินข้าวได้อะไรได้ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ ลมเย็นมาก สุขสบายดีอ่ะ คนคนก็มีไปมีมาตลอดเวลา มีไกลมีไปแล้วก็มีมาแล้วก็เนี่ย เทือกเขาที่ว่า มีมีสัตว์ป่าแต่ตรงเนี้ยมันปลอดภัยเพราะว่า มันมีน้ำนี่ไง น้ำลึกมากเขาบอกน้ำลึกมากสัตว์ป่าก็เลยไม่ อย่างมากก็มาจากชายนู้นแล้วลงมาดื่มน้ำกิน แต่ไม่ได้ลงมาอาบหรือมาเล่นหรือว่าคิดจะข้ามมาฝั่งนี้ชาวบ้านที่อาศัยแม่ค้าที่ขายของมาเกินสามสิบปีบอกว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หมาในหรือว่าสัตว์อะไรไม่เคยมาตรงบริเวณนี้แม้แต่วัวกระทิง เพราะว่ามันเป็นจุดอย่างเงี้ยอย่างที่มันมีน้ำล้อมรอบคือคลองเอ่อคลองอะไร จำชื่อไม่เคยได้เลยแล้วนี่ก็มีต้นไม้ต่างๆก็โอเค ต้นไทรต้นอะไรต่ออะไรต้นประดู่ ต้นคูนอะไรต่ออะไรแล้วตอนนี้ป้าวันนี้ วันนี้เริ่มร้อนรุนแรงมากกลางวันร้อนรุนแรงมากแต่กลางคืนก็หนาวเพราะมันมีน้ำล้อมรอบมั้งเขาบอกหนาวอย่างเงี้ยทั้งปีอะ แต่กลางวันน่ะช่วงนี้ก็จะร้อน เนี่ยป้าก็เลยเอาเปลยวนมาผูก ให้น้องชายนอนและตัวเองก็ผูกด้วยแต่ไม่ค่อยมีเวลามานอนอ่ะ ชอบไปทำกับข้าว คิดค้นเมนูสุขภาพแล้วก็กินอร่อยอะไรเงี้ยเนี่ยน้องชายมานอนอยู่เนี่ย ไม่ร้องกลับบ้านดูเขาก็มีความสุขดี เห็นไหมเนี่ย นอนอยู่เนี่ย อันนี้ก็เปลของป้า แต่ก็มานอนอยู่พักแล้ว ไม่ได้หลับอะมานอนดูนู่นดูนี่ดูหนัง ดูหนังดูแล้วก็หลับดูสุขภาพอะไรต่ออะไร เนี่ยเต็นท์ใหม่มาอีกสองเต็นท์ วันนี้เต็นท์ใหม่มาอีกสองเต็นท์ที่เห็นด้านบนด้านล่างนี่นะด้านบนก็ รถที่นอนอีกสอง วันนี้ไปสองแต่เพิ่มมาอีกสี่ เนี่ยเห็นไหม ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว ดูบรรยากาศเนี่ยลม ดูใบไม้น่าจะเข้าใจ ลมเย็นมาก ที่เห็นนี่คือต้นไทร โอ้โหไอ้ลม ริมนู้นน่ะจะมีที่ที่เขาให้ไปกางเต็นท์แต่เสียตังค์เยอะแยะมีหลายที่เห็นไหมน่ะ เนี่ยทั้งนั้นแหละ จะให้ดูกันชัดๆนี่ป้าก็ไม่รู้นะ หน้ากล้องมันมีแสงอ่ะมันย้อนแสงอยู่เนี่ย ลมแรงมากเนี่ยดูดูต้นมะพร้าวเอง เย็นมันเป็นน้ำเนี่ย สัตว์ป่ามันก็เลยไม่เคยข้ามมาเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่ฟ้าง เป็น เขื่อนอะ เขื่อนอะไรนะคุณต้นที่เนี่ยชื่ออะไรนะ ชื่อเขื่อนอะไรนะ เขื่อนลำพะเพิงไม่ใช่ อะไรแดงๆไม่ใช่เหรอ คือไม่ใช่ชื่อนั้นชื่ออะไรแดงๆอ่ะ อะไรนะ เออเขื่อนสันกำแพง อืมนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละมันเลยไม่มีสัตว์ป่ามาตรงบริเวณนี้เลย คือคนที่เขาอยู่ตรงเนี้ยคุณยายอ่ะอยู่มาสามสิบเกินสามสิบปีบอกว่า แต่ด้านนอกอ่ะมีด้านที่ข้ามไปฝั่งถนนฝั่งนู้นอ่ะมันก็มี นานๆจะได้ยินว่ากระทิงออกออกมาแต่ตามถนนน่ะจะมีเป็นจากตรงจุดนี้ไปอ่ะจนไปถึงเขาใหญ่อ่ะ ไปปากช่องอ่ะก็บอกมันจะมีสัตว์ มันจะมีสัตว์ออกมาตามถนนคนเขาก็เจอกันเนาะแต่ก็ไม่ใช่สัตว์ดุร้าย เจอรถเขาเจอเขาก็หยุดแล้วก็ให้เนี่ยเนี่ยมีเต็นท์มาใหม่สองเต็นท์ ก็ค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นหน่อย มีดอกดาวเรืองปลูกเป็นระยะระยะ ดูลมสิแรงไหม ลมแรงไม่แรงดูเองอ่ะเพราะมันมีน้ำไง ดูต้นมะพร้าวสิ เย็นสบายเลยแหละ เนี่ยถ่ายให้ดูเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขามีแบบ โอ้ เนี่ยแล้วก็ต้นคูณเนี่ยเห็นไหมต้นคูณ ตอนนี้มีแต่ฝักและไม่มีดอก แล้วก็มีต้นเข็ม คุณนายตื่นสายเนี่ยเช้าๆก็จะบาน เนี่ยต้นเข็มสีขาวชมพู อ่อนต้นดาวเรือง ลมมันแรงอะเนาะ เนี่ยเห็นดูลมดูลมมาเองจะเข้าใจนะ เนี่ย กว้างมาก แต่ถามว่าสัตว์ป่าที่ไหนมันจะลงทุนข้ามน้ำลึกมาขนาดนี้ ถ้าไม่ได้มีเป้าหมายอะไร กลิ่นอาหารก็ไม่ต้องกลัวโชยไปทางนู้นน่ะ ส่วนใหญ่ลมจะมาจากเขา ตะวันใกล้จะตกดินเห็นไหม แสงแบบ อื้อหือ อย่างนี้เลย และตรงนี้ก็เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นน้ำแหละ แต่มันยากขึ้นน่ะ ก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นหญ้าหรือมันเป็นน้ำ น่าจะเป็นน้ำนะ ไม่น่าเป็นหญ้าหรอก แต่มองเหมือนกับเป็นพื้นดินน่ะ ไม่แน่ใจไม่กล้าก้าวเท้าลงไป เขาบอกว่าน้ำลึกมาก แล้วนี่ก็เป็นคันนา อยู่แบบ เขาก็ตกแต่งสถานที่ แล้วมันก็เป็นมีความเป็นธรรมชาติ เนี่ยตรงนี้เขาตกแต่งใช่ เขาขุดเป็นเหมือนบ่อเป็นคันขึ้นมา แล้วก็ปล่อยบัว แต่ก็ไม่ค่อยมีบัว มีแต่ ต้นสลาย แล้วก็จะปลูกดอกไม้เนี่ย จะมี คนอยู่สองคนหนุ่มๆมาคอยดูแลผัดกัน เนี่ยเห็นไหม ป้าไม่เคยมาถ่ายเลย อยู่มาสามวันนี้ละ ไม่เคยมาถ่ายเลย สามหรือสี่วัน สาม ที่นี่วันที่สามละ นอนมาสองคืนละ ที่เอ่อคลองปะกั้งคืนนึง ไปตอนเย็นแล้วก็นอนคืนเช้าก็ อุทยานปิด เนี่ยเห็นไหม เขาปลูกเขาตกแต่งสวยไหม ดูเอาเอง มีกังหันสีม่วงสีเขียว มีต้นกุหลาบหิน มีต้นโกสน แล้วนั่นลายๆต้นอะไรลืมชื่อแล้วเนี่ย ดอกไม้เต็มหมดเห็นไหม สับปะรดสีกุหลาบนี่ไม่ขาดเลย โอ้กุหลาบมีกลิ่นหอมด้วยนะ กุหลาบหอมด้วยสิ โอ้ยหอมชื่นใจ ขออนุญาตดม เนี่ยเห็นไหม แล้วกลางคืนเขาจะประดับไฟ แสงไม่จ้าหรอกสวยแล้วเนี่ย ดอกสีม่วงเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยป้าก็ ไม่ใช่ต้น Forget Me Not นะ แต่ต้นอะไรก็ไม่แน่ใจ โอ้โห เขาปลูกอะไรไว้นี่ตรงนี้ อ้าว มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห สวยมาก สวยงาม เนี่ย มี มีราวไฟเห็นไหม กลางคืนเขาจะจะประดับไฟ ต้นนี้สวยมากเลย ที่หนึ่งเลย สำหรับป้านี่ เนี่ย ต้นนี้ชอบเป็นที่หนึ่งเลย สวยมากเลย เห็นไหม โอ้โห สวย มีต้นโกสน แต่อันนี้เขาเรียกที่บ้านป้าก็มีเนี่ย แต่ไม่แดงขนาดนี้ เห็นไหม เนี่ย ดาวเรืองไม่ขาด เนี่ย ที่นี่ก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนสนามหญ้า ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็พอที่จะมาเดินแบบ เอาเสื่อมานั่งปูกินข้าวได้ แต่ไม่ค่อยเห็นมีใครเข้ามานะ ส่วนใหญ่ก็จะมาปูเต็นท์กันทางด้านนั้นน่ะ แล้วเขาก็จะนั่งกินข้าวที่เต็นท์ที่หน้าเต็นท์กัน เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็มาใหม่มาตั้งแต่เมื่อคืน เห็นบอกจะอยู่สามวัน อันเนี้ย อันนั้นก็ท้ายสุดก็รถลุงวิทย์ป้าเกียว ส่วนป้าอยู่ตรงกลางเลย แล้วพอใจแล้ว ไม่ขยับ บริเวณนี้ห้ามกางเต็นท์ใช้เป็นจุดชมวิวและถ่ายรูป อ๋อเขาห้ามกางเต็นท์ถึงว่าไม่มีใครเข้ามา นี่ไงเขาเขียนชัดเจนเลย เห็นไหม เฉพาะชมวิวและถ่ายภาพ ก็จะมีสะพานหน่อยนึง ดอกไม้สีม่วงสวยๆ ลมแรงมากเลย ลมมาจากเขาแล้วก็มีน้ำ โอ้โห มันกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดเลยนะ หนาวจะเยือกเลยแหละกลางคืนน่ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ป้าจะอยู่กี่วันไม่ชัวร์หรอก แล้วแต่อารมณ์ เนี่ยต้นกกเนี่ยสวยมากเลยนะ ชอบต้นกก เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวบริเวณเนี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย เขาไว้ให้เป็นจุดถ่ายรูปและชมวิว แล้วก็สันเขื่อนที่เห็นที่ป้าขี่จักรยานวันแรกที่มาถึง ตรงนี้เขาจะมีก๊อกน้ำให้ใช้เห็นไหมสบายๆมีสองก๊อกเลย ตรงนี้ก็ก๊อกหนึ่งเขาไว้รดน้ำต้นไม้แล้วเขาก็ให้ใช้ ป้าจะใช้ทำกับข้าวก็ให้น้องชายมา สวยๆทั้งนั้น ป้าก็ให้น้องชายมาเอาน้ำก๊อกแต่จะใช้ก๊อกนู้นก๊อก ตรงนู้นมันอยู่ตรง มาจากเต็นท์มันมันใกล้ฝาไงเนี่ยก๊อกเนี้ย ทุกอย่างฟรี ยกเว้นว่าจะใช้ไฟอ่ะเสียตังค์ หุงข้าวก็อย่างที่บอกไปแล้วหม้อเล็กสิบบาทหม้อใหญ่ยี่สิบบาท ไฟก็วันละร้อยเที่ยงวันนี้ จบอีกเที่ยงวันหนึ่งแล้วแต่คุณจะใช้ แล้วตรงนี้ก็เนี่ยรถป้าเห็นไหม รถป้าอยู่ตรงนี้ โดดเด่นเป็นสง่าใครมาก็มาถ่ายรูปมาทัก ชอบต้นนี้นี่มากเลย เนี่ยมันต้นอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาปลูกสลับกับต้นสีนี้มันสวยมากเลยนะเนี่ยเขาก็ใจปลูกมากเลย ป้าก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วตกเย็นพอเย็นอาบน้ำเสร็จป้าก็มายืนออกกำลังกายกันกับน้องชายตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยสวยมากเลย มันเป็นอะไรที่สวยเขาเข้าใจปลูกสลับยังไงก็ไม่รู้สวยมากเลย ลมแรงเนี่ยพัดวิวใช่เนี่ย เนี่ยกลางคืนป้าก็จะมายืนเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยเต้นกับน้องชาย ก็มีความสุขดีเนาะ มีแต่คนแบบทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใส จักรยานก็เลยอับกลายเป็นภาระก็เลยเอามาผูกโซ่ล่ามไว้ตรงนี้เลย จนฝ่าจะกลับมา เอาเสื่อคลุมไว้กลางวันแดดโจ้เลยสองวันเมื่อวานกับวันนี้แดดแรงมาก แดดแรงสุดๆเต็นท์นี้เจ้าของไปไหนไม่รู้เขาก็ฝากไว้ว่าเออถ้าไม่ได้ไปไหนมองเต็นท์ก็ด้วย ข้าวของเขามีเนาะ ผ้าหล่นลงมาแล้วเดี๋ยวไปเก็บผ้าเขาหน่อยเนี่ย ป้าก็ตากผ้าอีลุงตุงนางไปหมดเลยเนี่ย เต็มที่เลย ตอนนี้จอดรถรถตรงนี้จอดต่อป้าเต็มหมดอีกแล้วมาเช้าว่างแล้วตอนนี้เต็มอีกแล้ว แกะน้อย แกะน้อย แกะน้อยที่ไม่มีพิษภัย ยืนไม่หิวไม่อิ่ม เอ้ยไม่ร้องกินอะไรใดๆ เนี่ย แต่เนี่ยเขามาคนเดียวผู้ชายก็มีครอบครัวแหละ แต่เขาบอกว่าเมียเขาไม่ชอบเที่ยว เขาก็มาคนเดียว นั่งฟังเพลงพูดโทรศัพท์ทั้งวัน อันนี้ของใครไม่รู้ ตากไว้ตรงไหนไม่รู้หล่นมา เอ้า แล้วไงดีเนี่ย เอ้า ไปห้อยต้นกล้วยแล้วกัน ของใครไม่รู้รู้ไม่รู้แต่ของเต็นท์ไหน เอ้า ไปห้อยต้นกล้วยเข้าแล้วกันเนาะ นี่ ผ้าเขาหล่นมากองป้าก็เก็บห้อยต้นกล้วยให้เนาะ ไม่รู้ของเต็นท์นี้หรือเต็นท์ข้างนู้น เนี่ย เนี่ยเขาวางของไว้ เขาวางของไว้มีฟังเพลงตลอดป้าก็ฟังเพลงเนี่ย ป้าจะมาใช้น้ำก๊อกนี้แหละ เอากระป๋องมาใส่เกือบเต็มแล้วก็เนี่ย แล้วก็เดินไปเนี่ยใกล้ๆมาเนี่ย แล้วก็เนี่ยไปที่เต็นท์น่ะเนี่ย แค่สิบเมตร ไม่ถึงแค่สิบเมตร แล้วนี่ก็ ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครจะมากางเต็นท์ แต่ไม่เห็นใครไม่ชอบมากางตรงนี้นะ ไม่เห็นมีใครมากางแล้วนี่เขาก็ตากไฟไว้ใช้กัน ตรงนี้ก็เป็นสระบัว อันนี้เป็นต้นกก ตรงนี้ก็เป็นรถลุงวิทย์ปะ ลุงวิทย์ปะเกียว ลุงวิทย์ปะเกียววันที่ห้า ไอ้วันที่สิบนี่ก็ เขาก็จะไปละไปอะไรตรุษจีนอะไรไปอะไรของเขาอะไปกันนี้อีกนานจะมามาก็มาทีนานนะ ผ้าสีเขียวของใครไม่รู้ มันหล่นอยู่ป้ามาเก็บ
โอ้ของผม
มันหล่นอยู่ตรงนั้นป้าเพิ่งเก็บแฝนให้
ผมแขวนไว้ต้นไม้เนี่ย
ใช่ใช่มันหล่น มันหล่นลงมา
ครับขอบคุณครับ
อ่าเจ้าของเต็นท์ก็กลับมาแล้ว เมื่อกี้คนข้างๆก็บอกเขาจะไปไหนเขาบอกดูเต็นท์นี้ให้ด้วยนะ เจ้าของก็ฝากไว้ <laughs> ก็เลยเห็นพระ
ไป ไปตลาดตรงเนี้ยน้องหมี ตลาดสดอะตลาดไอ้
อ้าวมีตลาดสดตรงนี้ด้วยเหรอ
สิบสองกิโลสิบสามกิโล
ขี่รถอะไรไป
รถปิกอัพรถผม
อ๋อรถโอ้รถไม่ได้รถว่างเนาะ
ครับ
ของเราเป็นทางการถ้าจะไปต้องเก็บ ก็ซื้ออาศัยซื้อรถกับข้าวมาเช้ามาเย็น
พี่เขาไปวิ่งแล้วเนาะ
เขาไปไหนไม่รู้เขาไม่ได้บอกเขาไปแต่บอกว่า
เห็นวิ่งอยู่ตรงนั้นนะใช่ป่ะไม่รู้น่าจะใช่หรือมั้ง
น่าจะใช่เขาบอกว่าช่วยมอง เต็นท์ให้ด้วยเนาะเพราะว่าเจ้าของก็ฝากไว้ก็ว่างั้น อ่าเจ้าของมาแล้ว น้องแกะ บรรยากาศดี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 เกินคำบรรยาย ดีแล้วฟรีนั่นแหละ แล้วมีของกินอุดมสมบูรณ์ด้านหน้าก็ขายของแม่ค้าเต็มไปหมด กับข้าวมาตลอดเช้าก็มีพวกกระเพาะปลา พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรต่ออะไรมาไม่ต้องกลัวอดนั่นนี่เขาก็นอนเนี่ย อันนี้เขานอนตรงนี้ เพิ่งมาวันนี้เหมือนกันนั่นเนี่ยรถเต็มหมดอีกแล้วมาแต่นี่เขาจะเอาเต็นท์ไปกางข้างล่าง มอไซค์สองหนุ่ม รถสองคันไม่มีสาว เที่ยวแบบอิสระมานั่งกินกันอยู่สองคน เห็นไหม บอกว่าของเข้ามาขายตลอดทั้งวันไม่ต้องกลัวเลยมีเงินอย่างเดียว มีของให้กินของดีๆทั้งนั้นเนี่ยกับข้าวมาเช้ามาเย็น เช้าสองคันเย็นสองคัน ไม่ต้องกลัวอด ลุงวิทย์ป้าเกียว โอ้ สง่าเปิดเต็มเวอร์ชั่นเลย ไม่เกินอีกสองวันน่าจะต้องมีการชาร์จแบตเนี่ย เดี๋ยวก็มาชาร์จตำแหน่งเขาเนี่ย คัน วันนี้คันนี้ก็รถบ้านก็ชาร์จทั้งวัน เดี๋ยวอีกสองวันป้าก็จะชาร์จเนาะ ส่วนจะกลับบ้านวันไหน ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ เพราะใจยัง ใจยังไม่อยากกลับ ใจยังสบายสบายแล้วเนี่ย ป้าชักมาเต็มที่เลย ป้าทำห้องไว้ด้วยตรงนั้นตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ใช้อะ เอาแค่เนี้ย แล้วก็เนี่ยมานั่ง ทำกับข้าวทำอะไรตอนเย็นๆ นี่เพิ่งทำเสร็จไปทำหลายอย่าง แกงอะไรต่ออะไร แกงมั่งผัดมั่ง ใส่ตู้เย็นพรุ่งนี้ก็อุ่นๆกิน ชอบมากเลย โอเค แค่นี้ก่อนละกัน